มาแล้วคนละครึ่งเฟสห้า รัฐแจกคนละ แปดร้อย บาท บัตรคนจน สี่ร้อย บาท เริ่มเดือนกันยายน หกห้า นี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ อัปเดตข่าวคนละครึ่งเฟสห้า หลังจากผลมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก อนุมัติแจกคนละ แปดร้อย บาท ส่วนจะโอนเมื่อไหร่ โอนวันไหน ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียด ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกห้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติโครงการของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โครงการคนละครึ่งระยะที่ ห้า จำนวน ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคน ได้ประโยชน์รัฐร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าในอัตราที่กำหนด ร้อยละห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน ใช้งบประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท ระยะเวลาการจ่าย สี่ เดือน คือตั้งแต่เดือนสิงหาถึงพฤศจิกายน หกห้า โดยให้สิทธิประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นี้นะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการประชุมครม.ในวันนี้ ซึ่งมีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน มีอยู่หลายเรื่อง เช่น หนึ่ง การเติมเงินช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีพิเศษ เช่น ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ หรือผู้ที่ไม่สามารถใช้แอปเป๋าตัง และผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน โดยช่วยเหลือเป็นระยะเวลา สอง เดือน วงเงิน สองร้อย บาทต่อคน รวมเป็น สี่ร้อย บาท ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม หกห้า สอง โครงการคนละครึ่งเฟสห้า โดยให้คนละ แปดร้อย บาทต่อคน เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยให้ใช้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน โดยสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า นี้นะคะ ก็เป็นมติครม.ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ได้มีการประชุมในวันนี้ ซึ่งได้มีการอนุมัติ สอง โครงการคือ การเติมเงินช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ซึ่งทั้งสองโครงการนี้จะเริ่มประมาณเดือนกันยายนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ